สวัสดีค่ะพี่อีฟค่ะ
น้องข้าวค่ะ
วันนี้นะคะพี่อีฟกับน้องข้าวนะคะ จะมาแข่งขัน challenge นะคะ เรียกว่า challenge แข่งกิน
วาซาบิ
เป็นอะไรที่ข้าวชอบมากเลยจริงๆ
ไม่ชอบ
ชอบ
ไม่ชอบ
ไม่ชอบข้าวไม่ชอบนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ ข้าวดื้อค่ะ เราก็เลยจะทำการแข่งขันนะคะ เหมือนเป็นการแกล้งหรือเปล่า ไม่ได้แกล้งพี่ไม่ได้แกล้งพี่ไม่ได้คนอย่างนั้น เพราะวันนี้นะคะ ข้าวนะคะดื้อมากนะคะ พี่ก็เลยจะให้ข้าวนะคะ มาแข่งกินวาซาบินะคะ น้องๆที่ดูพี่อีฟอยู่นะคะ คิดว่าพี่อีฟกับน้องข้าวเนี่ยใครจะชนะกันแน่
จับ
เราจะจับฉลากนะคะ โดยการจับปิงปองนะคะ นี่เลย ลูกปิงปองมีทั้งหมดสามลูก แต่ว่ามีสองสีก็คือมีสีฟ้าสีชมพูนะ ถ้าจับสีฟ้าเนี่ยก็คือไม่ต้องกิน แต่ถ้าจับสีชมพูก็คือ
กิน
ข้าวโดนแน่เลย
ไม่
โดน
ไม่โดน
สีฟ้าคือ
กิน
ไม่กิน
อ่ะไม่กิน
สีชมพูคือ
กิน
สีชมพูก็คือกินนะ จับฉลากผัดกันทั้งหมดสามครั้ง ถ้าใครแพ้แบบว่าจับสามครั้งใช่ไหมแล้วโดนกินมากกว่ากันนะก็จะโดน นี่เลย
ปะปะปะแป้ง
ปะแป้งลงไปบนหน้านะคะ ก่อนนอนคืนนี้จะได้สวยๆนะคะ เรามาเล่นกันเลยค่ะปล่อยยิงฉุบก่อนว่าใครจะเอาก่อนหนึ่งสองสาม
สองสาม
ข้าวแพ้จัดไป
แพ้ต้องเอาก่อนนะ
เอาแพ้เอาก่อนพี่ อย่ามองครับหลับหันไปทางนู้นหันไปทางนู้น
ต้องหลับตา
เออ มือเดียว
ไปเดือนนึงเอาเอาตรงออกเอาตรง
กลัว อย่าเอามือช้อนข้างล่างด้วย เอามา ถ้าสีชมพูโดนนะ หนึ่งเร็วๆดิ เฮ้ย ข้าวไม่โดนอ่ะทำไมข้าวโดนทีอ่ะ
เป็นไปได้
อ่ะ แต้มที่หนึ่งข้าวไม่โดนนะคะ พี่อีฟนะคะ พี่อีฟก็จะไม่โดน พี่ไม่อยากโดนอ่ะ เขาไม่อยากโดนอ่ะตัวเอง ไม่โดน
ครั้งที่หนึ่งแล้วนะ
ครั้งที่สอง ข้าวหันไปทางนู้น ว้าย
โดนกินอ่ะ
สะใจอ่ะ
กินเลยอ่ะ
มาใช่แหมนิดนิดเดียว พี่ไม่ได้เป็นคนแบบว่าแกล้งเด็กอะไรอย่างนั้น
เอา เอานิดเดียวนะ พอ
เนี่ยนิดเดียวเองมาสองสามป้ายเข้าไปครับยังไม่ทันป้ายเลยครับ
ไปแล้วอืม
มันต้องกินหมดนั่นนะข้าว
ไม่อร่อยอ่ะ
<laughs> อร่อยนะอร่อยนะเร็วๆดิข้าวจะให้พี่ป้อน คืน กิน
กลืนไม่ลงอ่ะ
คืนลงเลย ต่อไปนะคะเป็นตาของพี่อีฟนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพี่อีฟจะได้สีฟ้าหรือว่าสีชมพู อ่ะไม่ให้เห็นไม่ให้เห็นนะไม่ให้เห็นนะไม่ให้เห็นนะ เฮ้ยเฮ้ยกลัว สีฟ้าอีกแล้วอ่ะ ฟ้า สองครั้งนะคะพี่อีฟก็ชนะไปสองครั้งแล้วนะคะทีนี้ต้องมาลุ้นนะคะว่าข้าวจะได้สีฟ้าหรือว่าสีชมพูนะคะ มา ต้องคนโชคดีเท่านั้นนะแอบแอบแอบมองค่ะนางมีการแอบมองนะคะอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งเอามือออกไปก่อนปล่อยก่อนปล่อยยัง อ่ะเอาเลยนี่นะคะ ได้ยังเนี่ยข้าว
เดี๋ยวหนึ่งสอง
สามโอ้ย
เย
มัน้ได้สีฟ้าทำไมอ่ะ เอามาต่อไปนะคะไปตามของพี่อีฟนะคะหนึ่งสองสาม สีฟ้าค่ะเฮ้ยมันไม่สนุกเลยอะทำไมเราได้แต่สีฟ้าเฮ้ยคือจับฉลากไปสามครั้งอะไม่มีใครได้มีข้าวได้ครั้งเดียวเองพี่ก็เลยจะต่ออีกสองตานะคะจะได้กินวาซาบิบ้างไหมโอ้อยากกินเหรออยากกินใช่ป่ะข้าว
ไม่
อ่ะมาล้วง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 นี่นะ
เอาเนี่ย เอา
เอาออกมา
เออว่าต้องได้กินอ่ะ
ว่าแล้วต้องได้กินนิดเดียวอ่ะนิดเดียวคือเราก็แบบว่าสงสารข้าวนะเป็นพี่เป็นน้องกันเนาะ ทำมารุนแรงอีกก็ไม่ได้เนาะ เนี่ย
เท่านี้เองเหรอ
เอาจะเอาอีกเหรอเอาเอาอีกเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไหน
นิดเดียวจริงๆนะเหมือนก้อนอะไรสักอย่างอะ
อ่ะ
โอ้กินน้ำกินน้ำเร็วเร็วเร็วไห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 มไหวไหม เออโล่งจมูกไหมโล่งจมูกไหมโอเคโอเคทุกอย่างโอเคค่ะทุกอย่างโอเค พี่ไม่ได้แกล้งเด็กนะเด็กแบบดื้อมากจริงๆนะคนนี้
มันขึ้นจมูกอ่ะ
มันขึ้นจมูกอ่ะ
โอ้นี่ไงก็ข้าวไม่สบายไม่ใช่หรอ โอ้ยมีการเลอด้วย อะไรอ่ะมีการเลอออกสื่ออ่ะ หูยข้าวมาต่อไปนะตาพี่อีฟมั่งนะเอานะ สั่นแบบรุนแรงมากพี่อีฟนะ คือพี่อีฟแบบไม่รู้หรอกว่าอะไรคืออะไรเอาอันนี้
หยิบมาเลยหยิบมาเลย
พี่อีฟได้กินวาซาบินะคะใครจะบีบให้
หนู
เดี๋ยวเวอร์นะถ้าบีบเวอร์พี่บีบให้เวอร์นะ
ยัง
อย่าว่ะข้าวข้าวอ่ะพี่รู้โอ้โห
นี่แค่นี้เอง
ไม่แค่นี้อ่ะ
แค่นี้เองนะ
อย่างใหญ่อ่ะใหญ่ป่ะเค้กใหญ่ใหญ่อ่ะโอเคไม่เป็นไร
ใหญ่เหรอไม่ใหญ่ ไม่เป็นไรเอามาเอา
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องพูดแล้วห้ามคืนคำนะครับดิพี่อีฟดิ
จับ หื ม
เบลเลอร์อ่ะแล้วบอกนิดเดียวพี่อีฟไม่กลัว
นิดเดียว
เดี๋ยวพี่จะกินนะ
ขึ้นจมูก มันขึ้นจมูกจี๊ดเลยอ่ะหืมไม่อยากกิน
ไม่ไม่ขึ้นมันหวานหวานเนี่ย ไม่ <laughs> เป็นไรเลยไม่เป็นไรเลยอ่ะตากล้องอยากกินปะ <laughs> โอเคชิวๆว่ะ
เหลืออยู่ต้องเยอะนะ
มา ทีนี้แหละ เราต้องดูก่อนนะคะดูนะคะเราไม่ได้โกงนะคะ ตาที่ห้านะคะตาสุดท้ายนะคะสีชมพูสีฟ้าสีชมพูนะคะ มาอย่ามือจับก้นเดี๋ยว มีการสัมผัสลูกก่อนนะคะ
โดนอีกแล้ว อื
ทำอะไรกับใครไว้อะใช่ปะน้องๆเห็นใช่ไหม
ม ไม่ต้องเยอะนะหนูกินไม่ได้อ่ะ
ไม่ไม่ต้องเยอะแล้วเมื่อกี้ให้พี่อย่างเยอะอะ
หนูหนูหนูบอกว่าบีบกลับคืนบีบกลับคืน
แหมพอพี่บอกว่าจะตาต่อไปอะแหมข้าวเดี๋ยวขอดูก่อน
พ่อ
อะไรอะไรข้าวเอามือเอาแล้วแหละพอละ
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูปริมาณก่อนถือว่าโอเคอ่ะเพราะว่าข้าวเขาเป็นคนปัดไปเองนะพี่ไม่ได้บีบนะเมื่อกี้นะ
อืม
อ่ะไป เอาคืนคืนไปให้จบจบคืนไปก่อน ไม่รู้สึกอะไรหรอ เป็นไงบ้างเอาอีกรอบไหมอะ
ไม่
หมดแล้วใช่ปะพี่ต้องต้องจับอะไรอีกปะ ต้อง <laughs> โอเคต่อไปนะคะพี่อีฟนะคะ
ไอ้
สามอันนะคะเหมือนเดิมนะคะพี่จะใส่ลงไปนะ ปึ้ง
อุ้ยอันนี้เผ็ดอะทำไมรอบนี้มันเผ็ดอะ หรือว่ามันเอาเยอะเกิน
เอ้ย
นะ
ทำไมเราต้องโดนอีกแล้วอ่ะ
อันนี้ไม่เยอะพูดจริง
จริงอ่ะ
นิดเดียว
เฮ้ยสรุปเราโดนเท่ากันปะ เข้าไปสามครั้ง
เนี่ยแค่นี้เอง
นี่นะ
โอ
กินแล้วนะหนึ่งสองสาม
้
มันอร่อยนะจริง
ไม่อร่อย จะอ้วก
อ๋อคุณก็ซีดเลยอะพี่ชอบ <laughs> พี่ชอบความซีดของมันอะโอเค ข้าวเนี่ยกินไปกี่ครั้ง
สาม
พี่กินไปสอง
แพ้หนูแพ้
ก็ต้องโดน
ป่าแป้ง
ปะแป้งนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เข้าตา
ดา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  ดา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 
โอ้ยเยอะเกิน
ดาดาดา ดาดาอุ๊ยอุ๊ยขอโทษลืมลืมมันเพลินไปนิดนึงจริงๆขออ้อนวอนอะไรปะ
ไม่
ไม่ไม่หูข้าเขาเป็นคนเด็ดเดี่ยวนะเอามือลง หลับตา หลับตาหลับตาเฮ้ยหลับตา
ไปเด้อ
เอามานะหลับตา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เป็นไรอ่ะข้าวทำหน้าอะไรอ่ะเอาใหม่เอาใหม่
กลัวโดนแป้ง
หนึ่งสองเฮ้ย
นี่เดี๋ยวตกใจ
เอาใหม่เอาใหม่หนึ่ง ไหวปะโอ๊ยโทษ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 ขอโทษขอโทษขอโทษข้าวเปิดหมดแล้วข้าวเปิดหมดแล้วโทษโทษโทษเปิดมาแล้ว
หนูไม่อยากลืมตาเลยอะ
เปิดเปิดหมดแล้วข้าวอุ้ยเปิดหมดแล้ว พี่อุตส่าห์เช็ดให้ข้าวโอเค
ก็อย่าลืมกด
ไลค์เป็นกำลังใจให้พี่อีฟด้วยนะ
แล้วอยากให้พี่อีฟกับน้องข้าวแข่งขันทำอะไรกันก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้นะคะ
บ๊ายบาย